สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ channel ณัชชาพยากรณ์นะคะ ต่อจากนี้ไปเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีพิจิก ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ดวงของชาวราศีพิจิกจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวราศี พิจิกนะคะอาจจะมีเหตุการณ์วุ่นวายอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนของพวกเราได้ไพ่ดาบ ไพ่ดาบก็หมายถึงความหาในเรื่องภาระหนี้สินหรือ อาจจะมีการขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะ ชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ให้ดีนะคะ อาจจะมีอารมณ์ฉุนเฉียวอารมณ์หงุดหงิด ที่มันมีเหตุ ให้พวกเราเกิดมีอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ในเรื่อง หน้าที่การงาน เพราะว่าอาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้นะคะ ไพ่ขัดแย้งเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานก็แล้วแต่นะคะ มันมี ไพ่ขัดแย้งขึ้นมานะคะ บางท่านอาจจะมีการขัดแย้งในเรื่องการค้าการขาย มีการขัดแย้งในที่ทำงานนะคะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ ต้องระงับอารมณ์ให้มากที่สุด แถมมีไพ่เดทขึ้นมา ซึ่งก็ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้น ให้ชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ สงบสติอารมณ์หรือให้ระมัดระวัง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือการค้าการขายหรือเหตุใดๆก็แล้วแต่ที่มันจะก่อให้เกิดปัญหาขึ้นมา ต้องระมัดระวังต้องวางแผนให้ดีนะคะ ชาวราศีพิจิก หรืออาจจะมีการ บางท่านอาจจะได้ไปงานสีดำ ถ้าได้ไปงานสีดำนะคะ ก็อาจจะเป็นการแก้เคล็ดนะคะ หากว่ามีงานสีดำนะคะ พวกเราก็อาจสามารถที่จะไป แก้เคล็ดกันได้นะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่อง นี้เกิดขึ้น หรืออาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรืออะไรสักอย่าง บางคนก็อาจจะได้ถึงขั้นนะคะ ได้ เรียกว่า เปลี่ยนที่ทำงานไปเลยก็เป็นได้ที่บ้านอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะก็ให้ขอพรเพราะว่ามีเทวดา อวยพรพวกเรานะคะให้ผ่านทุกพ้นทุกพ้นเคราะห์นะคะที่บ้านนะคะนับถืออะไรอยู่หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านนะคะให้จุดธูปขอพรท่านนะคะเพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยให้พ้นทุกข์พ้นเคราะห์ได้นะคะหรือว่านับถืออะไรอยู่หรือว่าถ้า คุณไม่มีอะไรก็จุดธูปกลางแจ้งก็ได้นะคะที่บ้านเนาะนะคะ ขอให้ท่านช่วยปัดเป่าสิ่งช่วยชั่วร้ายหรือว่าให้ท่านช่วยให้มันผ่านทุกพ้นทุกพ้นเคราะห์ไปนะคะ หวังว่าชาวราศีพิจิกนะคะจะ ระงับอารมณ์ได้เนาะเพราะว่ามันจะมีเหตุ ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้นะคะ ในเรื่องการเงินนะคะก็ต้องบอกว่าในเรื่องการเงินก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนะคะของพวกเรานะคะ ระวังนะคะระวังในเรื่องการ ใช้เงิน ให้มากๆนะคะอาจจะมีการ ใช้เงินก้อนเกิดขึ้นหรือจะมีการอาจจะได้ซ่อมรถซ่อมลาซ่อมบ้านก็เป็นได้เนาะเพราะฉะนั้นก็บางทีมันมองว่าเป็นไพ่ร้ายมันก็อาจหรือไม่อาจพวกเราอาจจะได้ซ่อมบ้านซ่อมรถแทนก็เป็นได้เนาะนะคะ แต่จะเด่นชัดกับใครนะคะชาวราศีพิจิกติดตามไปให้ถึงท้ายคลิปนะเพราะว่าจะมีการแจ้งคนเกิดในแต่ละวันนั่นเองนะคะสำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องณัชชาพยากรณ์นะคะก็ถ้าฟังแล้วนะคะมันถูกจริตกับท่านนะคะก็ฝากกด ไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้กับแม่หมอณัชชาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องคนที่มีความรักครอบครัวเนาะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งนะคะให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะอาจจะมีการ ขัดแย้งกันบ้างไม่ว่าจะเป็น ที่ทำงานหรือว่าที่บ้านนะคะก็ให้ ในเรื่องการขัดแย้งแต่การขัดแย้งหน้าที่นี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้อะไรที่มันมากมายนักก็อาจจะเป็นการ ขัดแย้งกันเพื่อปรับปรุงให้อะไรมันดีขึ้นก็เป็นได้นะคะ ในเรื่อง ความคิดของพวกเราบางทีอาจจะ กำลังคิดอยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะคะก็ต้องบอกว่าให้ใจเย็นๆนะคะให้ใจเย็นๆในเรื่องหรือว่าบางท่านอาจจะมีภาระที่ค่อนข้างเยอะภาระหนี้สินรุงรังอะไรประมาณนั้นนะคะก็ให้คิดให้ไตร่ตรองให้ดีๆ บางท่านอาจจะทำเกี่ยวกับศัลยกรรมความสวยความงามนะคะหรือว่าบางท่านอาจจะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลก็เป็นได้หรือว่าเป็นตำรวจทหารนะคะมันก็เกี่ยวกันไพ่นี้มันก็จะขึ้นเหมือนกันนะคะก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะคะซึ่งก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นนะคะก็หวังว่าอาจจะเกี่ยวพันกับเรื่องอาชีพของท่านนะคะในเรื่องโชคลาภนะคะก็ต้องบอกว่าการโชคลาภจะมาจาก ให้ขอพรนะคะให้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองที่บ้านของเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านของเราหรือบางท่านอาจจะได้โชคจากการทำงานนะ การทำงานก็คือได้โชคจากการทำงานได้ออเดอร์ได้ งานพิเศษนะคะก็เป็นได้นะคะ ไปดูกันนะคะในคนเกิดแต่ละวันนะคะแต่ก่อนที่จะดูสำหรับคนที่เกิดแต่ละวันนะคะก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับท่านที่อยากจะ ดูเพื่อความชัดเจนของคนเกิดแต่ละวันนะคะก็ แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือจะดูออนไลน์กับแม่หมอณัชชาได้นะคะเดี๋ยวจะวางไลน์ไว้ให้นะคะหรือว่าถ้าแอดไลน์แล้วไม่เด้งขึ้นมาก็คีย์เป็นเบอร์โทรเข้าไปนะคะก็จะเด้งได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะคนที่เกิดวันอาทิตย์มัน สะดุดหยุดนิ่งหรือมีปัญหา นะคะอาจจะกลุ้มอาจจะเครียดในเรื่องภาระหนี้สินที่เราแบกหนักอยู่นะคะก็เป็นได้นะคะก็ให้ระวังในเรื่อง ถูกหลอกถูกโกงหรือว่าถูกหักหลังนะคะก็ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องพวกนี้นะหรืออาจจะเป็นอุบัติเหตุของมีคมอะไรประมาณนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังเนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ฝากกด1ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะคนที่เกิดวันจันทร์ก็ต้องบอกว่าคนเกิดวันจันทร์แบบลาลาอยากจะเที่ยวอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะฉันอยากเป็นอิสระอะไรประมาณนะเพราะว่าไม่อยากจะยึดติดอะไรกับใครนะคะอยากจะท่องเที่ยวอยากจะสบายๆไม่อยากผูกติดอะไรมากมายนะคะเป็นคนที่แบบว่า alert แบบว่าชอบ ไม่ชอบไปผูกติดอะไรมากมายชอบอิสระอยากไปเที่ยวหรือมีโอกาสได้เดินทางนะคะหรือจะได้เดินทางไปโน่นไปนี่ไปนั่นนะคะไม่หยุดนิ่งนะคะก็เป็นได้เนาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะฝากกด2ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะได้ไพ่ นะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ The World เป็นนางฟ้าอวยพรนะคะขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเพื่อจะได้มีโชคมีลาภนะสถานที่อยู่อาศัยของท่านนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะนะคะก็เรียกว่าคนที่เกิดวันอังคารก็เช่นกันนะเผลอๆได้เดินทางไปถึงต่างประเทศด้วยนะคะคนที่เกิดวันอังคารนะ หรือว่าได้พบได้เจอนะคะ คนโสดเนาะถ้าเป็นคนโสดก็อาจจะได้พบได้เจอคนรักคู่ครองที่เป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้นะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการเงินหรือตัวคุณเองอาจจะได้เงินก็เป็นได้นะคะแต่ถ้าหากว่าไม่ได้เงิน ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยอาจจะเป็นคนใช้จ่ายมือเติบนะคะใช้ของแพงของหรูนะคะจะต้องหรูเข้าไว้นะคะ ก็บางที ความชอบเนาะมันห้ามกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะฝากกด4ด้วยนะคะคนที่เกิดวันพุธสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสก็เรียกว่ามุ่งมั่นเดินทางนะคะหรือว่า ไปติดต่อการงานหรือว่าบางท่านอาจจะทำงานข้าราชการเป็นตำรวจเป็นทหารก็เป็นได้นะคะหรือว่า เป็นเซลล์นะคะไปติดต่อการค้าการขายประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสฝากกด5ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เนาะคนที่เกิดวันศุกร์ กำลังวางแผนเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถ เรียกว่า มุ่งมั่นตั้งใจอันนี้คือชัวร์เลยบางคนอาจจะเป็นตำรวจเป็นทหารแน่นอนนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่จะต้องใช้ความ รู้ความสามารถของตัวเองนะคะ เรียกว่าเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถทำอะไรสำเร็จด้วยตัวคุณเองนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ ฝากกด6ด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์กำลังวางแผนกำลังคิดกำลังมีไอเดียกำลัง เรียกว่า คิดอยากทำโน่นทำนี่คิดมากคิดไม่บางครั้งคิดเยอะจนเกินไปไม่ได้ลงมือทำสักทีนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์นะคะก็ดูนะคะอาชีพสามารถทำได้ขายน้ำขายของกิฟต์ช็อปขายเสื้อผ้าความสวยความงามได้หมดเลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะฝากกด7ด้วยนะคะ ก็จบลงไปนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพิจิกเนาะนะคะ ขอฝากในเรื่องการสักลายมือเสริมดวงเฮงนะคะใครอยากจะสักลายมือเสริมดวงเฮงนะคะสอบถามข้อมูลเข้ามาได้แอดไลน์เข้ามาสอบถามข้อมูลสักเพื่ออะไรสักเพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานสักเพื่อความเจริญเติบโตสักเพื่อความก้าวหน้า ใครอยากเดินทางไกลไม่มีเส้นเดินทางคุณไม่สามารถเดินทางได้ใครอยากขึ้นตำแหน่งผู้บริหารนะคะคุณไม่มีเส้นเดินคุณไม่มี เส้นเกียรติยศไม่สามารถที่ขึ้นไปในตำแหน่งสูงได้เป็นสสเป็นรัฐมนตรีหรือรองมากำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะบางครั้งนะคะคุณไม่มีเส้นนี้แต่คุณขึ้นไปแล้วก็บอกได้เลยว่าขึ้นไปได้ไม่นานก็ต้องลงมาเพราะเราไม่มีตำแหน่งไม่มีเก้าอี้ให้นั่งอ่ะจะไปนั่งอยู่ตรงไหนล่ะใช่ไหมก็คือขึ้นไปได้ชั่วคราวก็ลงมา มีเยอะแยะมากมายที่ ขึ้นไปแล้วแล้วก็ต้องลงมานะคะเพราะฉะนั้นคุณไม่มีเส้นเกียรติยศไม่มีเส้นศักดิ์ศรีคุณไม่สามารถที่อยู่ในตำแหน่งนั้นได้นะคะใครที่สนใจนะคะก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้ ราคาโปรโมชั่นนะคะจาก 5,900 เหลือ 1,990 นะคะอีกไม่นานจะมีข่าวดีมาบอกคุณผู้ชมนะคะก็ติดตามไปนะคะก็ขอจบการพยากรณ์ลงเพียงเท่านี้นะคะสำหรับใครที่อยากดูพิเศษก็อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาสอบถามนะคะขอให้ทุกท่านผ่านทุกพ้นทุกพ้นเคราะห์นะคะแล้วก็สิ่งต่างๆที่แม่หมอได้ พยากรณ์ออกไปอะไรที่มันไม่ดีนะคะก็ขออย่าได้เกิดขออย่าได้มีให้มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาให้เป็นเหมือนกับนางฟ้าอวยพรให้คุณได้ผ่านพ้นทุกข์พ้นเคราะห์นะคะทุกคนทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ ตัดใหม่